กล้องวงจรปิดภายในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง จับภาพเงาดำลึกลับปริศนาได้ เงานั้นเดินผ่านหน้าลิฟต์ในช่วงเวลาตีสามสี่สิบห้าของทุกคืน ทั้งที่บริเวณนั้นไม่มีใครอยู่เลย ไม่มีเวร ไม่มีคนไข้ ไม่มีพยาบาล แต่ที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้นคือ จุดนี้เคยมีคนเสียชีวิตอย่างปริศนาเมื่อหลายปีก่อน ทุกครั้งที่ลิฟต์เปิดออกเงานั้นจะเดินผ่านช้าๆราวกับกำลังรอใครสักคนเดินออกมาจากโลกของคนเป็น และจนถึงตอนนี้ไม่มีใคร กล้าเข้ากะเวรยามดึกในชั้นนั้นอีกเลย บางคนบอกว่าถ้ามองเข้าไปในกระจกลิฟต์ตอนเงาปรากฏคุณอาจเห็นเขายืนอยู่ข้างหลังแล้วก็เป็นได้ วิดีโอนี้ถูกพบในอินสตาแกรมบัญชีหนึ่ง ซึ่งบัญชีต้นฉบับได้ถูกลบคลิปนี้ไปเรียบร้อยแล้ว แสดงให้เห็นถึงผู้หญิงสองคนที่กำลังเดินเล่นอยู่ในป่าหลังบ้าน เธอได้พบกับประตูเหล็กประตูหนึ่ง แล้วได้เปิดมันออก หลังจากที่เปิดประตูเหล็กออก หญิงคนหนึ่งได้มองลงไป และมีใบหน้าสยองขวัญปรากฏขึ้นมาในความมืด ซึ่งเชื่อกันว่าพวกเธอน่าจะไม่ได้เห็นใบหน้าดังกล่าว เพราะเธอไม่เคยพูดถึงมันในวิดีโอเลย แต่เธอกลับมาเยี่ยมชมที่สถานที่แห่งนี้อีกครั้ง จึงนำคลิปวิดีโอเก่าขึ้นมาดู ถึงได้เห็นว่าครั้งแรกที่เธอมา เธอต้องเจอกับใบหน้าสยองขวัญจากประตูเหล็กบานนี้ เดวิดกับแฟนสาวเริ่มได้ยินเสียงประหลาดจากห้องใต้หลังคาทุกคืนภายในบ้านของเขาเอง มันมีเสียงข่วนเสียงคลานเหมือนบางสิ่งบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่บนนั้น เดวิดเป็นคนที่ไม่ได้เชื่อเรื่องลี้ลับหรือเรื่องผี เขาจึงจัดการปีนขึ้นไปตรวจสอบโดยการเปิดฝาห้องใต้หลังคา แต่ทันทีที่เขาเปิดฝาห้องใต้หลังคาขึ้นมา ก็ได้พบกับกลิ่นเน่า ลอยออกมาแบบคละคลุ้ง เขาได้ปีนขึ้นไปข้างบนแล้วใช้ไฟสาดส่องไปทั่ว ใต้หลังคา เขากลับไม่พบเจอกับอะไร เขาพยายามมองให้ทั่วทุกมุม ว่ามันคืออะไรกันแน่ที่คอยส่งเสียงในเวลาเดิมของทุกคืน และทุกวัน สุดท้ายเขาได้กลับลงมาพร้อมกับคำตอบที่ว่างเปล่า แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้น เมื่อภรรยาแฟนสาวของเขาต้องตกใจเป็นอย่างมาก เพราะ มันมีบางสิ่งบางอย่าง ที่ค่อยๆคลืบคลานเข้ามา แล้วตามหลังเดวิดลงมา แต่เดวิด กลับไม่เห็นสิ่งนี้ มีเพียงแฟนสาวเท่านั้น และกล้องในมือของแฟนสาวที่บันทึกภาพไว้ได้ ทุกคนคิดว่าเจ้าสิ่งนั้นมันคือตัวอะไรครับ ชายคนนี้ดำน้ำลงไปสำรวจซากเรือเก่าที่จมอยู่ใต้น้ำใต้ทะเลลึก ขณะที่เขาส่องไฟเข้าไปในตัวเรือที่เงียบงัน เขากลับต้องผงะ เมื่อพบเจอกับใบหน้าผู้หญิงซีดขาว ลอยขึ้นมาอย่างช้าๆตรงหน้าเขา ภายในอุโมงค์ที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ชายหนุ่มสองคน พวกเขาได้กระทำบางสิ่งบางอย่างที่ต้องห้าม นั่นคือการแกะแผ่นป้ายอาคมที่ติดอยู่ตามผนัง และทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นพร้อมกับการปรากฏตัวของร่างเงาที่อยู่ที่ปลายอุโมงค์ เป็นร่างเงาสีดำ ในขณะที่เพื่อนของเขาอีกคนหนึ่งกำลังอยากรู้ว่าร่างนั้นคืออะไร ได้พยายามวิ่งเข้าไปหาร่างนั้น และหันมามองเพื่อนอีกคนหันกลับไปอีกที ร่างนั้นกลับหายไป แล้วปลายอุโมงค์ที่สั้นกลับมีความยาวที่เพิ่มขึ้น เพื่อนของเขาอีกคนเริ่มหวาดกลัว จู่ๆเพื่อนของเขาก็หายไปต่อหน้าต่อตา เหลือเพียงไม้เท้าที่ค้ำยันเดินไว้ เขาได้เชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นและหวาดกลัวเป็นอย่างมาก และพยายามที่จะหยิบพยัญนั้นขึ้นมาติดที่ผนังอีกครั้ง แต่มันก็สายเกินไปชายหนุ่มสองคนเดินทางมายังอาคารร้างกลางป่า อาคารที่มีเรื่องเล่าเงียบงัน แต่น่ากลัวชวนขนลุก ที่นี่เคยเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญ เด็กชายวัยเจ็ดขวบ เสียชีวิตอย่างปริศนาในห้องเรียนเก่า หลังจากนั้นไม่นานก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาที่นี่อีกเลย หลายคนบอกว่าช่วงเวลากลางดึกจะได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ เสียงลากเก้าอี้บนชั้นสอง และเสียงร้องไห้เบาๆ ราวกับเจ็บปวดบางสิ่งบางอย่าง วันนี้พวกเขาทั้งสองกลับมาที่นี่อีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อจะมาลองดี แต่เพื่อมาปลดปล่อยวิญญาณเด็กคนนั้นให้เป็นอิสระนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ต่างประเทศ กลุ่มนักวิจัยเรื่องลี้ลับได้เดินทางมายังสุสานเก่าแห่งหนึ่ง หลังได้รับคำบอกเล่าว่าทุกคืนจะมีเสียงผู้หญิงมานั่งร้องไห้ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ คืนนั้นพวกเขาได้ตั้งไมค์และบันทึกเสียงเงียบๆ เวลาผ่านไปจนตีหนึ่งครึ่ง เสียงสะอื้นเบาๆก็ดังขึ้นจากมุมมืด มันไม่ใช่เสียงลม ไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่มันคือเสียงของใครบางคนที่ยังไม่ไปไหน แล้วจู่ๆกล้องก็บันทึกภาพได้ว่ามีผู้หญิงชุดขาว นั่งก้มหน้าร้องไห้ อยู่ตรงหลุมศพของเธอเอง กลุ่มวัยรุ่นมือใหม่อยากลองดี กลางวันแสกๆ พวกเขาย่องเข้าไปในอาคารร้างใกล้โรงเรียน เสียงหัวเราะเสียงล้อเล่นยังไม่ทันจางไป หนึ่งในนั้นหันกล้องถ่ายเล่นแล้วต้องขนลุกวาบ เพราะในคลิปมีเงาดำคล้ายผู้ชายแต่ไม่มีศีรษะกำลังเดินตรงเข้ามา ไม่มีใครเห็นด้วยตาเปล่า แต่มันอยู่ในกล้องและมันกำลังเดินเข้ามาหาคุณ เหล่าบุรุษพยาบาลกลุ่มนี้กำลังนั่งถ่ายคลิปเล่นกันตอนดึกในโรงพยาบาล แต่จู่ๆเด็กคนหนึ่งเดินผ่านทางด้านหลัง ทั้งที่ตอนนั้นไม่มีเด็กคนไหนอยู่ในบริเวณตึกหรือตรงทางเดินนั้นอีกเลย ไม่กี่วินาทีต่อมาเตียงที่ว่างเปล่าก็พุ่งออกมาเองจากตรงจุดที่เขาเดินผ่าน ทุกคนคิดว่านั่นใช่วิญญาณเด็กที่เสียชีวิตอยู่ที่นั่นหรือไม่ ชายหนุ่มคนนี้กำลังเริ่มธุรกิจใหม่กับการสกรีนเสื้อ และเขากำลังมองหาหุ่นจำลองที่ใส่เสื้อผ้า เขาได้ซื้อมาจากในอินเทอร์เน็ตซึ่งเป็นหุ่นมือสอง หลังจากที่เขาใช้ไปได้สักพักหนึ่ง เขารู้สึกว่ามันเกิดเหตุการณ์หลอนๆแปลกประหลาด จึงได้ตั้งกล้องรักษาความปลอดภัยเพื่อเอาไว้ถ่าย และสิ่งที่ไม่คาดคิดที่ทำให้เขาขนลุกคือ เขาเห็นหุ่นตัวนั้นหันมาราวอย่างกับมีชีวิต ที่สำคัญเสื้อผ้าที่เขาแขวนไว้บนราวที่ทำเสร็จแล้วเตรียมส่งลูกค้า กลับถูกหยิบโยนออกมาจากราวทุกตัวจนไม่เหลือ เหมือนว่าหุ่นตัวนั้นไม่ชอบที่จะมาอยู่ที่นี่